สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพามาดูหัวไชเท้าในลังไม้ของบ้านสวนผักน้องปลายฝนนะครับ เป็นงานทดลองครั้งแรก ที่ปลูกหัวไชเท้าในลังไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ครับผมวันนี้ก็หัวไชเท้านะครับ ก็อีกประมาณ 15 วันก็ถึงกำหนดที่จะเก็บได้แล้วนะครับ เราก็มาดูนะครับ นี่นะครับ ผมก็ลองทดลองปลูกในลังไม้ดูนะครับ ทดลองกับดินที่เราหมักมาปลูกดู นะครับ ก็เริ่มเป็นหัว ก็ พอใช้ได้แล้วครับ บางหัวก็ใหญ่ บางหัวก็ยังอยู่ในประมาณกลางๆนะครับ นี่นะครับ หัวไชเท้าของเรา เป็นอย่างนี้ครับ อันนี้นะครับ บางหัวก็ใหญ่พอที่จะ เก็บเกี่ยวได้นะครับผม นี่นะครับ หัวไชเท้าในลังไม้ ก็ทดลองปลูกครับ แล้วก็ลองทดลองทำดูนะครับผม ครับ ก็เริ่มทยอยเป็นหัวแล้วนะครับ ก็หัวเล็กๆบ้างกลางบ้างก็มีใหญ่บ้างนะครับผม ปรับปนกันไปนะครับ ก็เราจะได้ดูว่าปลูกในลังไม้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ขั้นต่อไปของผมผมก็อยากทดลองปลูก เดี๋ยวต่อไปก็ในกระถางในถุงปลูกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทดลองปลูกไปเรื่อยนะครับ แล้วเราก็ได้ทานด้วยนะครับผม ก็ทดลองด้วยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ผลที่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ครับผมท่านผู้ชมที่สนใจก็ลองทดลองดูนะครับ เราซื้อเมล็ดพันธุ์มาซองนึงก็15 บาท ก็ลองมาหว่านแล้วก็ลองมาปลูกดูนะครับ นี่ผมเอาเมล็ดพันธุ์นี่ปลูกลงใน ลังไม้เลยครับ ไม่ได้เพาะก่อน ก็ลองทดลอง ใส่เมล็ดพันธุ์ปลูกเลยนะครับผมท่านผู้ชมสนใจก็ ลองซื้อเมล็ดพันธุ์มาลองปลูกดูนะครับ ส่วนเมล็ดพันธุ์ของผมที่ใช้ก็ ใช้ของ 3A ครับผม เมล็ดพันธุ์ 3A ปลูกแล้วก็เป็นหัวนะครับผมเป็นหัวเร็วครับ อันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ